เอาละครับก็มีเพื่อนช่องนะ มีเพื่อนผมนะมีเพื่อนผมนะ นี่นะเป็นเพื่อนผมนะเขาก็ นะเขาเป็นเพื่อนผมนะ เขาก็เป็นเพื่อนผมนะช่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องเขาเยอะๆนะเพราะ ว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนผมนะ เขาก็เป็นเพื่อนผมนะแต่เขาก็ทำได้ดีนะ เฮ้ยแต่เขาทำได้ดีว่ะ ผมชอบนะเฮ้ยขอ ความจริงเขาก็เป็นพี่น้องกับผมเนี่ยความจริงเขาเป็นพี่น้องกับผมนะ ความจริงเขาก็เป็นพี่น้องกับผมนะครับคืออันนี้เขาเป็นน้องนะผมเป็นพี่นะ เขาเป็นน้องผมเป็นพี่นะครับ เขาเป็นน้องผมเป็นพี่นะครับ เราก็สัญญาว่าเราจะทำคลิปด้วยกันนะครับแต่ ทุกคนแม่งไม่กดติดตามช่องเขาแต่ทุกคนแม่งไม่กดติดตามช่อง แม่งกดติดตามช่องกูแต่แม่งไม่ติดตามช่องน้องกูเลย มึงแม่งติดตามช่องอื่นแต่ไม่ติดตามช่องกูนะเดี๋ยวเถอะพวกมึงเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวใครไม่ติดตามน้องผมนะเดี๋ยวผมจะไม่ทำคลิปแจกนะใครไม่ติดตามน้องผมอะเดี๋ยวขอช่วยเขาก่อนนะ
วันนี้มาอยู่กับข้าวเจ้าไทยแลนด์ครับวันนี้มา
เขาชื่อช่องเขาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่พอดีว่าเป็นฝาแฝดก็เลยเสียงเหมือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวก็ขอไลค์เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอกดไลค์เขาก่อนนะ ก็ผมขอไลค์ให้เขาก่อนนะเป็นเพื่อนที่เขาเป็นน้องผมผมก็ต้องไลค์ให้เขาดิถูกปะเขาเป็นน้องผมผมก็ต้องไลค์ให้เขานะ
นี่ ใช้ด้วยนะให้ผมอะ ถึงเยอะๆแล้วกันนะเพราะช่องผม
ผมก็ไลค์ให้เขาไปหมดเลยนะ เอ้ยมีคนเอ้ยเฮ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะ เอ้ยขอบคุณที่มากดไลค์ให้ช่องน้องผมด้วยนะ ขอบคุณที่มากดไลค์ช่องน้องผมด้วยนะ คนบางคนนับเนี่ย แล้วหลักวายลีกี่ยูนะอ้าวมันคนกดไลค์หายช่างมันเถอะนะมันใส่มันบั๊กนะ เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าวกูออกจากช่องน้องกูนี่นะ ขอเลิกติดตามไปแล้วก็ติดตามใหม่นะ ไปที่ช่องเขานะครับ เพจเขาไม่มีเพจ ช่องก็ไม่มีช่อง <laughs> แม่งทำไมคนดู แม่งทำไมคนดูน้อง ทำไมคนมาดูน้องกูทำไมน้อยกันแบบนี้วะเนี่ย ทำไมคนมาดูช่องน้องกูทำไมน้อยขนาดนี้วะเนี่ย มาดูช่องพี่ก่อนไหมน้อง ช่องพี่ผู้ติดตาม 37 คน แล้วดูวิดีโอพี่ พี่ลงตั้งนานแล้ว เพจพี่ก็มีเยอะนะจ๊ะ ช่องพี่ดูดิ พี่มีเพื่อนด้วยนะน้อง นี่ เป็นไงล่ะ <laughs> ทำไมไม่มีใครไปกดติดตามช่องเพื่อนกู ทำไมไม่มีใครไปกดติดตามช่องน้องกูเลยวะเนี่ย